สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีน้องสิงโตครับโอ้โห
สวัสดีพี่โดเรมอนครับ
เหมือนเราไม่ได้เจอกันนานแสนนา
นา
น
น
เฮ้ยหลับแล้ว
ใช่แล้ว
วันนี้มาทำอะไรครับสิงโต
เออ คือมันเราวันนี้เราก็มาทำ ทำทำทำเราจะมาทำพุดดิ้งชินกันชินจังขี้เกียจกันนะครับพุดดิ้ง
อะไรทำอะไร อะไรนะไม่รู้เรื่องเลย
พุดดิ้งชินจังขี้เกียจ
พุดดิ้งชินจังขี้เกียจโอ้ มีด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
หน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
ก็ดูสิครับนี่นี่นี่
โอ้ไหนไหนพี่โดเรมอนดูหน่อยนี่
นี่
อ๋อมันชินนะอ่ะผมนั้นมีความสุขไม่เคยยังวุกงี้วงงานตั้งกระจ้าได้เป็นตีโลสิงโตเคยดูชินจังวะ
เคย
สนุกไหม
สนุก
หน้าตาเป็นไงชินจังอ่ะ
ก็นี่ไง
อ๋อมีคิ้วหนาสิงโตก็คิ้วหนาเหมือนชินจังไหม เต้นท่าชินจังได้ป่ะตัว
ไหนเต้นให้ดูหน่อย
อ่ะดูนะผมนั้นมีความสุขไม่ง่ายนะซึ่งกันนานกันนานดังกระจ้าได้เป็น เราเต้นในกันเองอ่ะตัวเต้นให้ดูหน่อยบ้างดิ
อาจารย์กากาคือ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 กาฮิกาปะฮิกา
โอ้
ฮิกาจาจาจาฮิกาจิจา
โอ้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  โอ้โอ้
จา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 
พอแล้วเฮ้ยไอ้นั่นไม่ได้อ่อนโถ่ แล้วมันทำยังไงเราไปทำกันเลยมะ
ทำไปเลยแต่
อยากกินแล้ว ฮะ แต่อะไร
เราไม่เห็นสูตรมันนะ
สูตรอ้าวก็สูตรมันก็พลิกนี่ได้มาโถ่
เฮ้ย
เห็นแล้ว โอ้ my god เนี่
มีจิ๊บ
ยโอ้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 เจ็บเฮ้ยโอ้ย
ไปถึง
เฮ้ย เออแล้วมันทำยังไงอะ
มันขั้นแรกนะครับดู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 
รู้ไหม ขั้นแรกทำอะไร
นี่ครับ
อ
อืมื
มไหนพี่ดอนนขั้นแรกก็น่าจะใส่
นี่คือ
ใส่ใส่อะไร ใส่นมมีนมมีมิ้วด้วยแล้วก็มีเอ่อ
ใส่นม
ไหนดูดิเห็นอย่างนี้ดิ มีนมมีมิ้วแล้วเอาไปเวฟเอาไปเวฟเสร็จแล้วก็โอ๊ย คนก่อนคนแล้วก็ใส่แม่พิมพ์แล้วก็เวฟแล้วก็แช่ตู้เย็นแล้วก็ออกมาเรามาดูอุปกรณ์ดีก่อนดีกว่ามีอะไรบ้างไหนมีอะไรบ้างไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วสิงโตต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ
แก้ว
แก้วนี่นี่นี่พี่ม่อนเตรียมไว้แล้ว
นม
นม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 
ช้อน
ช้อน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 
ไม้จิ้มฟัน
มา ไม่มี ใช้อะไรดิ
เอาหลอดหลอดก็ได้เอาหลอดนะ
หลอดเหรอเดี๋ ดี๋ยวมานะ นี่ใช่หลอดที่ต้องการไหม
ใช่แล้ว
อ๋องั้นงั้นแล้วรออะไรล่ะ
แกะกันเลย
ปืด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 
จอดชอดจอดบอสอด
ไหนนะโอ้ my god นี่ my goodness ข้างในมีอะไรบ้างอะ
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา ข้างในมีอะไรบ้างหมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
มีอะไรบ้างอะไหนอะ
แค่นี้
มีแม่พิมพ์
มีแม่พิมพ์
มีนั่นอะไรอะ
ผง
ผง
แล้วก็
นั่นอะไรอะ
เออนี่ ก็คือลูก
ครับมันมีหน้าตาเป็นไงบ้างอะ
หน้าชินจัง
หน้าชินจัง
ตูดชินจัง
เฮ้ยรู้ได้ไงเป็นตูดชินจัง
ก็ดูดิก้นเป๊ะๆเลยอะตูดเป๊ะๆเลยอะ
อ๋อ แล้วอีกอันหนึ่งอะ
อันสุดท้ายก็คือเจ้าหมูน้อยน้อยน้อย
โอ้เจ้าหมูน้อยชินจังแล้วอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยดีกว่าทำไงทำไงใช้ใช้ผงอันไหนสิงโต
ใช้ผงผงผงสี ผงสีเออไอ้นี่
สีส้ม
ใส่นม
ใส่นมโอเคลุยเลย
ใช้ช้อนแกะ ใช้ช้อนได้ใช้ช้อนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสิงโตใช้นมอันนี้อ่ะ
ก็เพราะว่ามันบอกว่าให้ใช้นมสี่สี่สี่ร้อย
เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ
หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่ไงที่มันบอกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรโอ้ก้อนนี้ก็พอดีเลยครับน้องๆน่าจะพอดีเลย มา
บริมาณ
มันเปิดให้
หก
อ้าว
เจ็ด นี่ครับ
อ่าเปิดได้แล้วแล้วใส่ไหนใส่ไหน
เอานมใส่
ใส่นี่เลย
เลย
โอ้ น่ากินจังเลยนม
น่าจะหมดแล้วนะครับ
หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
นี่ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับ
อันนี้เหรอ ฉีกได้ไหม
ค่ะ
เอากรรไกรไหม
เอามาสิครับ
เอาก็ได้ อ่ะเอาไปเลย
โอเค
เฮ้ยตัดตรงนั้นอีกพลาสติกมันก็หล่นไปสิ
ไม่หล่นหรอก จริงจริงจริง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวพี่มอนจับแก้วให้ เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้มันออกมานิดเดียวเอง เฮ้ย อร่อยไหม
หวานหวาน
โอ้หวานหวานเหรอ เออมันเป็นพุดดิ้งอะมั้ง ให้พี่ม่อนฉีกให้ไหม
ฉีกก็มันจะหกไปไหมล่ะ
มันจะหกมันหกตั้งแต่สิงโตแล้วน่ะกระจุกกระจายกระจุกกระจิงกระจุกกระจิกไปหมดแล้วน่ะ เออเออเออ ไม่ต้องบีบก็ได้แค่แค่เคาะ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 เออนี่นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างพี่ม่อนนี่ มันก็จะหล่นอยู่ในนี้ หมดยัง หมดยัง
และ
หมดแล้วอร่อยไหม
อร่อย
เอาเลยคนเลยคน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 เออคนเสร็จแล้วครับ อร่อยไหม
อร่อย
ยังไม่ได้เวฟเลยเดี๋ยวท้องก็เสียหรอกเขาบอกให้ไปเวฟก่อนไม่ใช่ไง
ท้องไม่เสียหรอก เพราะมันคือขนมมันจะท้องเสียได้ไง
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดบูดมันจะท้องเสียถ้าเกิดบูดนะ
บูดแล้วมันบูดหรือเปล่าอ่ะ
ไม่บูดสิ
โอเค ได้แล้วมั้ง
ไม่ได้อะ น่าจะได้แล้วนะ
จะได้แล้วเราก็ไปทำอะไรต่อ พี่ม่อนจับไป
มันได้ยัง โอ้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 
คนเสร็จยัง
น่าจะเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วไปทำอะไรต่อครับ สิงโตไม่ดูคู่มือเหรอแล้วสิงโตจะจำได้เหรอเอาไปทำอะไรต่อ
แล้วก็ไปที่ เอาไปใส่ไมโครเวฟเอาให้เวฟห้าร้อยวัตต์หนึ่งนาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องไป เทอันนี้ครับใส่นี้
เสร็จแล้วอ่าสิงโต ดึงไปเลยเฮ้ยติดติดติดมือติดมือติด
เอาออกไปสิ
โอ้ย โอ้โหเป็นไงบ้างเฮ้ยชิมเลยเหรอ รสเป็นไงรสชาติ โอ้อร่อยดีเอ้ยเทใส่แม่พิมพ์แล้วเหรอ
เลย
โอ้ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
แล้วว่าเราเทใส่น่าจะดี
เทใส่ดีกว่ามาพี่ม่อนเทให้ อือ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เอาไหนก่อนน่ะ เทใส่อันไหนก่อน
ตูดตูด
โอเค สิงโตช่วยดูนะ อ๋อโอ้
ต่อไปชินจัง
โตช่วยกันเท
เทเสร็จแล้ว
ชินจังนะ
ชินจัง
อืม อ่าแล้วก็เจ้าหมู อุ้ยจะพอไหมเนี่ยจะพอไหมเนี่ยจะพอไหมเนี่ย อุ้ยพอดีเป๊ะเลย ตูดหน่อยตูดต้องร้อนๆอ่า โอ้ย เสร็จแล้วเสร็จแล้วกินได้เลยเย้เย้
ใช่ไม่ใช่
ทำไมอะครับ
แช่ตู้เย็น
โอ้แช่ตู้เย็นนานไหมอะ
หนึ่งชั่วโมง
โอเคงั้นเดี๋ยวสิงโตยกไปแช่ตู้เย็นเลย ต้องแช่ช่องไหนอ่ะ
ช่องฟิต
ช่องฟิตไปเลย ค่อยๆถือมานะ
ระหว่างรอ
รอระหว่างรอหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ทำท็อปปิ้งกันดีกว่าใช่ไหมเขาเรียกท็อปปิ้งป่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องต้องใส่อะไรอ่ะใส่แห้งๆเลยเหรอครับ
ต้องใช้น้ำไหมครับน้ำมีแล้ว
ใช้น้ำน้ำประมาณไหนอ่ะ
ประมาณเออเท่ายาคูครับ
เท่ายาคูยังไงอ่ะพี่มอนไม่เข้าใจอ่ะ
มันครึ่งขวดของยาคูอะ
อ๋อยาคูขวดใหญ่ไม่ลงเดิมมานะ
มันเล็กเท่านี้เอง
อ๋อครึ่งขวดยาคู
เรามาทำกันเลย
โอเค เฮ้ยท้ายที่มันจะเป็นสีอะไรนะให้พี่ม่อนจับแก้วให้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันรู้สึก
มันรู้สึกว่า
อร่อย
ให้พี่ม่อนจับแก้วให้ดีกว่าปึ๊บ งับ
กระเจอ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 
เอ้ยหกหมดแล้ว
ยาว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 ยา
เราเปื้อนหัวจะนี่ เอ้าหมดแล้วเปื้อนหมดแล้ว โอ้หมดยังครับ
หมดแล้ว
นี่โอ้โห หัวพี่ม่อนเนี่ยเปื้อนทั้งนั้นเลยสิงโตเนี่ยเท่ไงของสิงโตเนี่ยอร่อยไหมครับเนี่ยเปล่าๆเนี่ย
อร่อย
แล้วก็อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยเทได้เลยป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ทำอะไรก่อนครับ ทำอะไรต่อครับ
เทนมอีกแล้วครับ
ไม่ใช่ก็คนไงเล่าช้อนมาคนสิ
จริงด้วยต้องคนครับ
ช้อนมาคนก่อนคนเลยครับ
นี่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  นี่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 
โอ้โหไหนดูหน่อยไหนดูหน่อยเนี่ยโอ้โห
ขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อมันก็กินกับพุดดิ้งมันก็น่าจะเป็นไงอุ้ม โอ้โห มันข้นขนาดนี้เลยอ่ะเนี่ย โอ้ยชักอยากจะเห็นแล้วดีว่าชินจังตัวนั้นจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
งั้นต้องรออีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะงั้นเรารอกันก่อนดีกว่าโอเคไหมครับ
โอเคครับ เสร็จแล้ว เราก็ต้องกินมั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 น สตรอเบอรี่ชัดๆ แม่เลยอะสตรอเบอรี่ ก็ได้มาแล้วนะครับ
โอ้หนึ่งชั่วโมงผ่านไป ได้มาแล้ว
นะครับ
ไม่เห็นจะสวยเหมือนในรูปเลย อันนี้มันเป็นข้างหน้าข้างหลังอะครับ
ข้างหน้า
ข้างหน้าหรือข้างหลังกันแน่
ข้างหน้าครับ
ข้างหลังครับ
หน้าครับ
อ้าวลองดูก็ได้อ่ะเทออกมาเลย
มาเรามาประกอบกันเลย
ทำไงทำงี้อ๋อทำงี้เหรอ ทำไงนะทำไงนะ
โอ้
บึ๊บ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 โอ้โห
มันมีหน้าให้แล้วนี่ครับ
ก็พี่โดเรมอนบอกแล้วมันเป็นข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้ยค่อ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 ยเดี๋ยวโดเรมอนช่วยโดเรมอนช่วย เงิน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 มีแต่เบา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  ออกไหมออกไหม ไม่ออกเลยเหรอ
เดี๋ยวใหม่หน่อย หนึ่งสองสาม
ปึ๊บโอ้
โอ้โห
หมูออกมาแล้วชินจังออกมาแล้วแล้วก็มีอะไรนั่นน่ะตัวนั้นอะไรอ่ะ
ตูดตูดตูด
น่าจะเป็นลูกท้อมันนะ
ตูด
โอ้เฮ้ยทำไมชินจังหน้าเป็นงั้นน่ะโต
ก็เพราะว่ามันเละไงครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
โอ้เพราะอะไรครับ
เพราะว่า เราใส่นมเยอะเกินไปมันก็เลยแบบ
อ๋อมันก็เลยเละ
ยาครับเล็ก
อืมแต่หมูออกมาสวยมากเลยอ่ะโอ้โห
ใช่ครับ กับตูด
ตาตัวตัวสวยอ่ะ <laughs> เออ อ่ะแล้วพร้อมกินยัง
พร้อมกินแล้วครับแต่ยังไม่ใช่นะครับผมใช้
อะไรอ่ะ
อันนี้มา
โอ้ใช้ช้อนตักก็ได้มาพี่มอนตักให้ดีกว่างึบ อึ๊บ
ไม่ต้องคุณดักไม่สวย
อ่ะโอเค ตักเองก็ได้ครับ ลาดลงไปเลยเปล่ามาพี่มอนลาดให้ดีกว่าสวยๆเลย
ไม่ต้องลาดอย่าลาดอย่า
ลาดนิดนึงก็
ไม่ต้องลาด
ก็ในก็ในห่อมันลาดอ่ะดูดิดูดิดูดิ
เดี๋ยวผมไม่ได้ลาด
เห็นไหม ตามใจเธอแล้วกัน โอ้เหมือนหมูนอนเลย
ลาดดีกว่า
อาลาดด้วย นิดนึงนิดนึงพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้สวยเลยสวยเลยเออเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
อืม
จ้ะลองชิมเลยดูดิรสชาติเป็นไงชิมอะไรก่อน
ชิมจะชิมตูดก่อน
ชิมตูดก่อน
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิด ผมมีช็อกโกแลตกับคาราเมล ถ้าเกิดถ้าเกิด
เอ้ยแต่สิงโตก็ต้องลองชิมก่อนสิว่ามันอร่อยไหมแบบนี้
ถ้า ถ้าเกิด
original original เนี่ย
มันไม่ไม่ถ้าเกิดใส่จะอร่อยกว่านี้หรือเปล่า
อืมก็ลองชิมก่อน
ก็น่าจะดีนะ
เออ
เชื่อไอ้โดเรมอนไปเอาให้หน่อย
ได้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 อย่าแอบชิมก่อนนะโอเคไหม ไปละ
นี่ครับผมจะชิมตูดตรงนี้ครับ ชิมยังครับ อื้อหือ ไอเราที่สุดจะก่อนนะครับ โดเรมอนเสร็จยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วช็อกโกแลตช็อกโกแลตกับคาราเมล เป็นไงบ้างยังไม่ได้กินใช่ไหม
กินแล้ว
ฮะกินแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนอร่อยไหม
อร่อย
รสชาติเป็นไงอ่ะ
ก็หวานหวาน
หวานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติงโตเทใส่นี่ดีกว่าแล้วก็ตักใส่เอา
ไม่เอาเดี๋ยวมันเละ
อ๋อ อุ้ยอุ้ยมันเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนเออโดเรมอนไม่อยากพูดเลย มันเหมือนอะไรรู้ไหม
ขี้
ว้าย จริงอ่ะ เอ้ยชินจังหน้าเละแล้วคิ้วชินจังสีน้ำตาลเหรอ มันต้องสีดำดิ
สีน้ำตาล
อ๋อสีน้ำตาลหูตกแต่งเท่มากเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไมเลอะก้นอย่างนั้นน่ะ โอ้ย
ขี้
อุจจาระไอ้ไอ้อุจจาระโอ้โห อุจจาระแตกอุจจาระแตกโอ้โห ชินจังคิ้วสีน้ำตาลเนี่ยดูหมูดิหมูจะสีอะไรปั๊บ สีดำปั๊บ โดเรมอนบอกแล้วว่ามันเละก็เละจริงๆเลย จมูกมันเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม อะไรอ่ะ
จมูก
จะลองชิมแล้วเหรอ
อร่อย
รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
กินหูหมูไปแล้วเหรอเอาไปกินอะไร กินขาแก้มหมูกินขาไก่กินโอ้โหหูมันหายไปแล้วจมูกว่า
กินหูฉันทำไมโอ้ยกินหูฉันทำไมฉันไม่ได้ยินอะไรแล้ว กินโอ้โหกินหัวฉันอีกโอ้โห โอ้โห
อ่ะทีนี้มาถามรสชาติเป็นไงบ้างมันเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือน
เหมือนอะไรครับ
วุ้น
วุ้น
คาราเมล
คาราเมลอ่ะก็ใส่คาราเมลก็ต้องมีคาราเมลดิเนาะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ก็ใส่ช็อกโกแลตคาราเมลก็ต้องมีช็อกโกแลตดิ แล้วแล้วมันหวานไหม
หวาน
มันเปรี้ยวไหม
ไม่
อะไรสีสีชมพูเปรี้ยวไหมครับ
ไม่เปรี้ยวครับหวาน
โอ้ รวมก็อร่อยดี เหมือนสิงโตกินอึเลยนะไอ้ก้อนนั่นน่ะ
นะ
อึชินจัง <laughs> อึชินจัง โอ้โหหน้าตาอร่อยมากเลย เฮ้ยกิน ตูดครึ่งนึงเลยเหรอ อ้าว อร่อยไหมไหนลองอ้าปากให้ท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห มัน มัน มันแข็ง มันเละ มันอร่อยไหมเหมือนไอติมไหม
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนไอติม เป็น เป็นพุดดิ้งเนาะ
ใช่
พุดดิ้งชินจัง
พุดดิ้งครับ
แต่ก็ทำยากพอสมควรนะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะอร่อยมากเลย สิงโตกินไม่หยุดเลย เออ สิงโตให้กี่คะแนนครับเนี่ย ขนมอันเนี้ย
สิบ
ฮะ สิบเลยเหรอ โอ้โห น้องๆต้องไปลองหาซื้อดูนะครับว่าไอ้สิบคะแนนที่สิงโตให้เนี่ยมันจะอร่อยได้แค่ไหน
สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ลบๆนะครับ
เลิฟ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 ผมขอกินบ้าง ผมขอกินบ้าง
กินเลย
โอ้ยเดี๋ยวหน้าเปื้อนอึเดี๋ยวหน้าเปื้อนอึหน้าเปื้อนอึไม่เอา ไม่เอาเปื้อนอึเปื้อนอึ